สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมการ ทำที่เลี้ยงกบนะครับโดยยางรถยนต์ อุปกรณ์ของเราก็จะมี นะครับมียางรถยนต์ ยางรถยนต์ก็ใช้ประมาณสามเซน ถ้าใช้หลายหลายชั้นนะครับมันจะทำให้การจับกบจับลำบาก นะครับแล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี ก็ประมาณสามสิบเซน นะครับประมาณสามสิบเซน แล้วก็จะมีฝาครอบพัดลม นะครับฝาครอบพัดลมก็อยู่ ที่ขนาดของของยางรถยนต์ นะครับก็คือถ้ายางมัน วงมันกว้าง เราก็ต้องใช้ฝาใหญ่หน่อยหนึ่ง ที่สามารถปิดได้ ถ้าวงในมันเล็กเราเราก็ ใช้ฝาตัวนี้ที่มันเล็กหน่อย นะครับแล้วก็จะมี เป็นพวกไม้พวกอะไรก็ได้ครับนี่เป็นไม้ไม้ยูคาหรือว่าไม้ท่อน ต่างๆนานาทำได้ นะครับอันดับแรก อันดับแรกเราจะมาทำการขุดหลุมนะครับเพื่อฝังตัวนี้ลงไป นะครับก็คือการขุดลงไป นะครับก็ไม่ต้องขุดลึกครับก็ฝังลงไปแบบนี้ นี่ครับจะได้ประมาณนี้ เราฝังท่อ พี วี ซี ลงไปเพื่อเอาตัวนี้ครับใส่ลงไปในลักษณะนี้ นะครับนี่ใส่ลงไปลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็เอายางรถยนต์มา เอามาทาบนะครับ ทาบประมาณนี้ เราเราก็จะรู้ตำแหน่ง นะครับรู้ตำแหน่งของ การที่จะเอาดินมาใส่ นะครับหลังจากนั้นครับ เราก็มาขุดตรงนี้ลง เราจะขุดลงก็ได้นะครับหรือว่าเอาดินมาใส่ก็ได้ แต่ว่าทางที่ทางที่ง่ายที่สะดวก นะครับคือวางยางรถยนต์ลงไป นะครับวางไปในลักษณะนี้ นะครับเอายางรถวางลงไปให้มันได้ ให้มันได้ศูนย์กลาง นะครับเมื่อได้ศูนย์กลางแล้ว ได้ชมไกลๆนะ หลังจากเราได้ทำการ ฝังท่อนะครับฝังท่อ พี วี ซี ลงไปแล้ว ท่อเล็กท่อใหญ่ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับขนาดไม้ที่เราจะเอาใส่ในรูนี่ นะครับต่อไปเราจะเอาดินใส่ นะครับดินใส่เสมอบ่าตัวนี้ครับนี่ ใส่เสมอบ่าตัวนี้เลยครับนี่ ว่าตอนนี้มันเป็นร่องร่องด้านใน เวลาเราเอาอาหารมาวางไว้นะครับ อาหารมันก็จะร่วงเข้าไปด้านในกบมันก็จะกินไม่ได้ นะครับดังนั้นเราจะต้องหาดินมาใส่ให้เต็มตัวนี้ก่อน นะครับได้ติดตามชม นะครับหลังจากนั้นครับเราจะได้เอาดิน เอาดินใส่ไปด้านใน ใส่ให้มันเต็มบ่า ใส่แล้วก็ทุบให้มันแน่น นะครับให้มันแน่นให้มันผิวมันเรียบหน่อยหนึ่ง เวลาเรา เอาอาหารมาวางไว้ หรือว่าเราจะมีพวกพลาสติกก็ได้พลาสติกมาวางไว้แถวนี้ นะครับเวลาเราให้อาหาร กบมันจะออกมากินอันนี้ นะครับเมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จนะครับ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการเอาน้ำครับ เอาน้ำมาใส่ในยางรถยนต์ ครับเดี๋ยวน้ำมาใส่ นะครับหลังจากนั้นครับเราก็เอาน้ำมาใส่ ใส่ไปในยางรถยนต์ นะครับคือใส่ลักษณะนี้ ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอกบมันอยู่ได้ นี่ครับใส่ประมาณนี่แหละนี่ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับหลังจากนั้นเราก็เอายางเส้นที่สอง เส้นที่สามนะครับใส่ตามไป ต่อไปก็ใส่ยางชั้นที่สอง นะครับชั้นที่สอง แล้วก็ใส่ชั้นที่สาม นะครับ แต่ละชั้นเราก็จะ แต่ละชั้นเราต้องใส่น้ำเท่าๆกันกับเส้นแรกนะครับ เส้นแรกใส่น้ำประมาณไหนเส้นที่สอง ก็ใส่ประมาณนั้น นะครับหลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเอาลูกกบมาปล่อย ปล่อยไว้ชั้นล่างนะครับเดี๋ยวมันโตมันก็จะขึ้นมาหาที่อยู่ของมันเอง นะครับต่อไปชั้นสุดท้ายเราก็มาปิด นะครับมาปิดลักษณะนี้ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวล็อก ล็อกเพื่อไม่ให้ พวก แมวนะครับแมวมันอาจจะมากินกบกินนี่เรา เราเอาเหล็กตัวนี้ใส่ลงไป ใส่ลงไปในรู นะครับนี่เพื่อเป็นการล็อก ล็อกไม่ให้มันดิ้นไปไหนได้ ถึงแมวจะมากวนมันก็ออกไปไหนไม่ได้ มันก็จะอยู่ในนี่ นะครับก็พามาชมไกลๆอีกรอบหนึ่ง นะครับก็คือเราวางยางเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม นะครับส่วนใหญ่กบจะอยู่ประมาณสองชั้นนะครับชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สอง การปล่อยกบก็ปล่อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวนะครับมันสามารถอยู่ได้ อยู่ได้เยอะกว่านั้นอยู่แต่ว่าเราปล่อยประมาณนี้ก็กำลังสวย นะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวก็จะพอดี นะครับส่วนท่อที่เราวางไว้นะครับเพื่อทำทำการเอา เอาเหล็กหรือว่าไม้ก็ได้ครับใส่ไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการล็อกครับล็อก ฝาของ พัดลมนะครับได้จะใส่ให้ดู นะครับก็คือเอาฝาพัดลมปิดลงไป ปิดลงไปลักษณะนี้ แล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้ ใส่ลงไปในรู นะครับมันก็จะล็อกถ้ามีแมวมีอะไรมากวนก็ ไม่สามารถเข้าไปได้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวล็อก นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อก ล็อกฝาพัดลม เพื่อไม่ให้แมวมันเข้าไปกินกบได้ นะครับอันนี้คือสาธิตให้พี่น้องดูง่ายๆ พี่น้องสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้ทำยาก เพียงแต่เราต้องหายางรถยนต์มา ประมาณสามเซน เขาเรียกว่ากบคอนโดอะไรหรือจะเรียกว่ากบ การเลี้ยงกบในยางรถยนต์ นะครับยางรถยนต์ที่ทิ้งแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปตัด ดัดแปลงทำเป็นกระถางปลูกดอกไม้ นะครับก็ได้เหมือนกัน ให้พี่น้องดูกันชัดๆดูกันเห็นเห็น นี่ครับประมาณนี้ ต่อไปเราจะพามาชมนะครับบ่อที่สำเร็จ นะครับดูด้านใน นะครับกบมันก็เยอะแยะอยู่ในนี้นะครับ นี่คือบ่อที่สำเร็จแล้ว นี่ก็ถ้าเราไม่มีฝาปิดมันก็จะออกลักษณะนี้แหละมันจะโดดข้ามได้ เพราะยางเราใส่แค่สามเซน ถ่ายดูไกลๆ ครับกบเยอะมากเลย มันก็จะอยู่ประมาณสองชั้นนะครับชั้นบนกับชั้น ชั้นล่าง ส่วนบนสุดมันมาไม่ถึงนะครับเวลามันลงไปกินอาหารจะกินลำบาก มันอยู่ประมาณสองชั้น นะครับมาให้ดูให้ชมกันเด้อนี่ เยอะแยะเยอะแยะเลย เรียกง่ายๆครับโตไว ประมาณสามสี่เดือนนี่ก็โตเต็มที่ นี่คือครบสามเดือนนะครับใหญ่ประมาณนี้ มาดูมาชมกันนะครับ นี่คือบ่อที่สำเร็จแล้ว